สามีเคยกลับบ้านดึกโดยไม่บอกล่วงหน้าไหม เคยไหม บ่อยเลย อ่าแล้วจะบอก iMessage ยังไง เอาเลยน้องส่งให้น้องเลยอ่ะ
พอดี ทำบ่อยจนชินนะคะส่วนมากเราก็ไม่ถือสา
สมมติเราจะพูด iMessage ตอนสามีกลับบ้านดึก
ขี้เกียจลุกมาเปิดประตูให้
อะไรนะครับ
ขี้เกียจลุกมาเปิดประตูให้
อันนี้คือสิ่งที่บอกเขา ถ้าถ้าจะลองพยายามทำเป็น iMessage ทำได้ไหม หลักคือนี้ครับดูความพร้อม พูดตรงประเด็นไม่ชักแม่น้ำทั้งห้าหรือลื้อฟื้นของอื่น แล้วก็ ไม่ต้องกล่าวโทษตำหนิ บอกสิ่งที่เกิดขึ้น บอกความรู้สึกของเราบอกผลกระทบอื่นถ้าจะมีนะครับ คนอื่นช่วยก็ได้เอาสมมติสถานการณ์ของตัวเอง ให้เขาตั้งหลักหน่อยหนึ่ง เหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะพูดมันเป็นเหตุการณ์ในในของจริงนะครับ
ถ้าถ้าเหตุการณ์ที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะแต่ตัวเองไม่เคยไม่เคยพูดหรอกนะคะก็พอดีมาฟังตรงนี้อยากจะลองดูนะคะ
เอาเลย
ถ้าสมมติว่าสามีกลับดึกเป็นประจำจริงๆความรู้สึกของเราก็คือห่วงใยเขาที่เดินผ่านมา การมาตายไปแน่นี่ นะคะแต่
ช่วยแปลเป็นภาษาไทยด้วยครับ
มันเป็นความ กลับมาทำไมขณะนี้เนี่ยตอนนี้ถึงกลับมาทำนองนี้มันเป็นความรู้สึกแฝงที่อาจารย์คำพูดแฝงหรือไม่มันมันมีอาจจะมีคำที่หนักกว่านั้นต่อก่อนหน้านั้นน่ะนะ เสียถ้าถ้าถ้าทำนองนี้ก็คือความรู้สึกของเราก็คือเราห่วงเขาเอ๊ะไปเนี่ยรถชนหรือเปล่าตายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าในความรู้สึกของเราจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะพูดนี้ก็คือว่าแล้วเราความต้องการของเราก็คืออยากให้เขากลับมาเร็ว ไม่หรือไม่ก็โทรศัพท์มาบอกเราบ้าง แล้วก็จะบอกว่าเนี่ยคุณฉันรู้สึกห่วงคุณนะมีครั้งหนึ่งที่ทำจริงๆก็คือตีสองลุกขึ้นมานั่งร้องไห้นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะตอนนั้นคือป่วยหนักอยู่แล้วนะคะก็บอกว่านี่นะฉันห่วงคุณ แล้วก็คุณก็กลับดึกอย่างนี้ทุกวันถ้าคุณไปไหน คุณควรจะบอกฉันก่อนได้ไหม โทรมาบอกก่อนคุณจะทำได้ไหม อย่างเงี้ยอาจารย์
ถ้าเอาตามหลัก iMessage เนี่ย part สุดท้ายจะไม่ได้อยู่ในองค์ประกอบของ iMessage ฮะแต่องค์ประกอบสองอันแรกจะอยู่ ที่ว่าคุณกลับดึกอันนี้ใช่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นะครับ เอ่อแต่ว่าคำว่าดึกเนี่ยมัน มันตีความต่างกันนะ มันยังไม่ objective เท่าไหร่คือคำว่าดึกสำหรับเราสามทุ่มอาจจะดึกสำหรับเขาห้าทุ่มมันยังไม่ดึกไงนะงั้นก็ถ้าต้องการเลี่ยงก็คือคุณกลับห้าทุ่มมายกตัวอย่าง อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง แต่บางทีมันต้องเลือกคำใช่ไหมครับต่อมาก็คือฉันเป็นห่วงนะอันนี้ใช่บอกความรู้สึก ส่วนที่บอกว่าโทรบอกก่อนได้ไหมทีหลังอย่าทำอะไรทำนองนี้อันนี้จะเป็น part ที่ไม่ได้อยู่ใน iMessage โดยตรงแต่เป็น part ที่คนส่วนใหญ่อยากใช้เพราะเราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมเขา เพราะเราเป็นห่วง แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปเวลาที่ถูกว่า บอกได้ไหมทำอย่างนั้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยจำนวนหนึ่งเขาจะคิดว่ามันเป็นการจู่โจมซึ่งจะทำให้เขาตั้งการ์ด
ถ้าเราเปลี่ยนคำพูดประโยคนี้ว่าคุณจะทำได้ไหม อย่างนี้ถามความคิดเห็นเขาอาจารย์
ก็ยังมีโทนในลักษณะเหมือนกับเป็นการเรียกร้อง ที่จะให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเขาคือหลักของ message คือเราไม่บอกให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม เราบอกแค่ว่าคุณทำอะไรมันกระทบฉันยังไงฉันรู้สึกยังไงจบ ส่วนคุณจะเปลี่ยนไหมถ้าคุณแคร์ฉันคุณก็เปลี่ยนคุณไม่แคร์ฉันคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่นี่ไม่ต้องบอก <laughs> เขาตัดสินใจเองได้ ยกเว้นเขาจะถามว่าแล้วคุณอยากให้ผมทำยังไง ก็อย่างน้อยถ้าคุณจะกลับดึกช่วยโทรบอกหน่อยเช่นถ้าวันไหนจะกลับเกินทุ่มหนึ่งโทรบอกได้ไหมแค่นั้นจะจบแต่มันต้องเริ่มต้นจากการที่เขาพร้อมจะถามเราว่า แล้วจะให้ทำยังไง แต่ต้องฟังโทนก็ด้วยนะไม่ใช่แล้วคุณที่ผมทำไงแบบประเภทกำลังยียวนแล้วอย่างนี้นะครับอย่างนั้นพูดไปก็ไม่ work
กำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่ามันมีบางบางบาง I message ที่บอกว่าหนึ่งบอกเหตุการณ์อันที่สองบอกผลกระทบที่เกิดขึ้นอันที่สามก็คือบอกความต้องการของเรา แต่ว่าอันนี้ดูในส่วนในส่วน part
ผมผมเคยพยายามรีวิวเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแล้วผมก็พบว่ามันมี part แบบนี้อยู่แต่ผมพบว่า part แบบนี้แหละคือ part ที่เป็นเรียกว่าเป็นบริเวณที่ยังขัดกันระหว่างสิ่งที่ควรจะทำกับสิ่งที่ไม่ควร เพราะผมพบว่าเวลาที่เราบอกว่าบอกสิ่งที่อยากให้เป็นในในชุดแรกเลยเนี่ย เอ่อ เพราะว่าคนจำนวนนึงจะตั้งการ์ด เหมือนกับเราไป ไปเรียกร้องไปจู่โจมไปต่อว่าโดยเฉพาะประเด็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะ ผมก็เลยมีมีเอกสารบางบางเล่มเขียนชัดไปว่าไม่มี part นี้บางเล่มเขียนว่ามี แล้วก็บางเล่มเขียนว่ามีเมื่ออีกฝ่ายถามแล้วผมชอบอันนี้มากที่สุดแล้วรู้สึกมันตรงกับประสบการณ์ของผมก็คือเราบอกสิ่งที่เกิดขึ้นบอกผลกระทบกับตัวเรา จบใช่ไหมคือความรู้สึกและความผลกระทบที่เกิดขึ้นจบ ส่วนเขาจะเปลี่ยนไหม ก็เรื่องที่เขาจะตัดสินใจแล้วถ้าเขาถามว่าเออแล้วจะให้ทำยังไงเราค่อยบอกอีกทีหนึ่ง มันก็เป็นสองสองจังหวะ